วันนี้นะคะเรามาร้านขาย มือสอง ว้าว เยอะมากของเยอะ โอ้เขามีเยอะมากเลยอ่ะ มีทั้งสโนว์บอร์ด อ๋อ อ๋อ นี่สกีอยู่ตรงนี้ อันนี้หมวกนะคะ ดาว helmet อ๋อ มีแบบ ไปดูซิว่าเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้หกสิบเหรียญ ว้าว จักรยานก็มี เอามา sell ได้ด้วยนะ ก็คือเอามาขายได้นะคะ ใครมีจักรยาน สี่สิบเหรียญนะคะอันนี้ อ่า เราก็ได้มาแล้วนะคะ บูทนี้นะคะ ก็คือมันต้องแบบ ยืนอยู่อย่างเงี้ย คือแบบยืนขาตรงไม่ได้ คือมันต้องคับนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรามาร้านนี้นะคะ Play it again sports
นานเท่านาน
<laughs> งานเลยนี่ เออ โอเคนะ สเก็ตเขาก็มีเยอะมาก อ๋อ ก็พอมาถึงบ้านนะคะ เราก็จะมาใส่รองเท้าอันนี้ให้ดูอย่าเพิ่ง เอาเอางี้เลยเหรอ โอเค จริงคือมันต้องปิดอันนี้กัน มันต้องติดอันนี้กัน ชื่อ ชื่อ เอ่อ สามคนนะคะ หมดไปพันหนึ่ง
แม่แม่
<laughs> อะไรนะคะ
จะสอนหนูจะบอกอะไร
ว่า อ่ะ เอวาบอกว่า
ไม่ใช่อันนี้อ่ะมันกด
อ่า
มันกดอ่ะอันนี้มันจะลง
อ่า อ๋อโอเค
ถ้ามันกดนั่นนะ ถ้ามัน ลงนั้นอ่ะ อันนี้กด หน่อย
อืม แล้วมันก็จะลงใช่ไหม
ถ้าถ้าเรากดอย่างนี้เหมือนกัน
อืม อ่า อันนี้
บ๊ายบาย
โอเค แล้วจริงๆเราก็ต้อง อืม ชืบ ชืบ อย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ โอเค เราซื้ออันนี้มา
แล้วก็ ให้ว่าอยากไปเออเบล
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เออ อยากไปเออร์เบลแล้ว เพราะว่ามีรองเท้าแล้ว เย้ อันนี้ซื้อมาสี่สิบเหรียญนะคะ
เราไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายค่า เช่าใช่ปะ เออ
จะต้องจ่ายค่าเข้าเปล่า
จ่าย จ่ายค่าเข้าอย่างเดียว อันนี้ perfect ไหมคะเนี่ย perfect นะคะ โอเค perfect ค่ะ นะคะ ของแม่ขวัญนะคะ โอ้ นี่เราซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญค่ะ กับอันนี้ แปดสิบมั้ง อืม